เมื่อสุนัขและแมวของเราต้องทนทรมานจากการเจ็บป่วย เห็นแล้วน่าสงสาร เราควรจะช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทุกข์โดยเร็ว หรือปล่อยให้เป็นไปตามกรรม หลายๆท่านคงเคยประสบพบเจอกับเรื่องราวความเจ็บปวด ที่ต้องทนเห็นสุนัขหรือแมวอันเป็นที่รักทรมานจากการเจ็บป่วย จนในบางครั้งบางท่านอาจจะเกิดความคิดขึ้นมาว่า ควรจะช่วยเหลือเขาให้หายจากความทุกข์นี้โดยเร็ว ด้วยการทำให้เขาตาย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป แต่ดูก่อนท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะตัดสินใจทำเหตุไม่ดี โดยที่ไม่ทราบว่าไม่ใช่หนทางที่ถูกต้อง ไม่ตรงตามพระธรรม ซึ่งจะเป็นอันตรายและมีโทษอย่างยิ่ง ในสังสารวัฏไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างแน่นอน สุนัขหรือแมวที่เราเลี้ยงดูเขามา และเขาก็เคยตอบแทนน้ำข้าวให้กับเรา ด้วยการดูแลความปลอดภัยในบ้านอย่างซื่อสัตย์ แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาแก่และไม่สบาย ขณะนั้นเขาก็รับผลของกรรม เราก็มีหน้าที่เพียงแค่ช่วยเหลือประคับประคอง ให้เขาไม่ได้รับความทรมานไปมากกว่าที่เป็นอยู่ แต่ไม่ควรที่จะไปทำเพื่อหวังให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นโดยเร็ว ด้วยการทำให้เขาตายก่อนที่เขาจะหมดเวลาไปตามกรรม เมื่อมั่นคงว่าทุกชีวิตมีกรรมเป็นของของตน ก็คือการเคารพพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดง เคารพในเหตุและผล การทำลายชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วย ต้องการช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทรมาน แต่เจตนาก็คือให้เขาหมดสิ้นอายุ ซึ่งก็คือการทำลายชีวิตของเขา แม้แต่ชีวิตมนุษย์เอง ก็มีหลายท่านเมื่อครั้งพุทธกาลที่สามารถบรรลุธรรมก่อนตาย เพราะได้เจริญกุศลอบรมปัญญาในขณะที่เจ็บป่วย หรือถูกทรมานอย่างสาหัส ดังแสดงในพระไตรปิฎก ซึ่งหากมีผู้ใดไปทำลายชีวิตเขา ก่อนที่เขาจะหมดสิ้นกรรมของเขาเอง ก็เท่ากับว่าตัดโอกาสดีๆของเขาไป การทำลายชีวิตผู้อื่น สัตว์อื่น ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ที่สำคัญคือ ขณะนั้นมีเจตนาให้สิ้นชีวิต เพราะเจตนาเจตสิกเกิดกับจิตทุกประเภท ก็หนีไม่พ้นจากผลที่ต้องรับตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ถ้าสุนัขหรือแมวเขามีเหตุผลที่ต้องทรมาน ไม่ว่าจะนานเท่าไร นั่นก็เพราะเหตุที่เขาทำไว้ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ ความไม่รู้ในเหตุในผล ความไม่รู้ในหน้าที่ของสภาพธรรม ความไม่รู้ความจริงที่พระพุทธองค์ทรงแสดง คืออวิชชา คือโมหะที่มีโทษมาก เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำอกุศลกรรมด้วยความไม่รู้ และต้องรับผลที่ไม่ดี เป็นต้นเหตุของสังสารวัฏที่ไม่สิ้นสุด แต่ในทางตรงกันข้าม การได้ช่วยเหลือประคับประคอง บรรเทาอาการจากความทรมานของเขา คือการสะสมเหตุดี ผลที่ได้รับก็ต้องดีเช่นกัน แม้ไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่ผลนั้นก็ต้องได้รับอย่างแน่นอน นั่นคือความตรงของสภาพธรรม แทนที่จะเสียใจ เศร้าใจ ก็ควรได้พิจารณาให้เห็นโทษของอกุศลกรรม ที่กำลังให้ผลต่อสุนัขหรือแมว เพื่อเตือนใจตนเองว่า ชีวิตนี้อกุศลแม้เล็กน้อยก็ไม่ควรกระทำ และให้เห็นประโยชน์ของการศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา เข้าใจความจริง เห็นภัยของวัฏสงสาร สะสมความเข้าใจถูก ความเห็นถูกของสภาพธรรม ที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของใคร จึงบังคับบัญชาไม่ได้ จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตที่จะต้องเดินทางอีกแสนไกลหลายภพชาติ กว่าจะสิ้นสุดการเดินทาง การได้ศึกษาพระธรรม คือความจริงอย่างละเอียดที่สุดที่พระพุทธองค์ทรงแสดง เป็นหนทางที่จะค่อยๆมั่นคง ว่าความเป็นไปในทุกเหตุการณ์ ล้วนเป็นการทำหน้าที่ของสภาพธรรมฝ่ายเหตุ และสภาพธรรมฝ่ายผลทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือใครจะจัดการใดๆได้ ทุกชีวิตในโลกนี้ ล้วนเกิดมาด้วยผลของกรรม คือสภาพธรรมฝ่ายเหตุที่ทำไว้ทั้งสิ้น จึงไม่มีใครที่จะแก้ไขกรรมของใครได้ แม้จะต้องทุกข์ยากทรมานเพียงใด ก็เป็นผลจากเหตุที่ได้ทำไว้ บุคคลอื่นไม่สามารถที่จะแก้ไข เหตุและผลของผู้อื่นได้ แม้กับตนเองก็เช่นกัน ถึงแม้ว่าดูเผินๆอาจจะบอกว่าการช่วยรักษาผู้ป่วย หรือสัตว์ที่ป่วยให้หายป่วย จะเหมือนกับการช่วยเหลือแก้ไข แต่ที่แท้จริงแล้ว การที่ผู้นั้นหรือสัตว์นั้น ได้รับการช่วยเหลือ ก็เพราะเขามีเหตุที่ดี ที่จะบรรเทาความทุกข์ในช่วงเวลาที่เจ็บป่วยได้บ้างนั่นเอง เพราะทุกชาติในสังสารวัฏที่ผ่านมา ไม่มีใครที่ทำแต่เหตุที่ไม่ดีเพียงอย่างเดียว ก็มีทั้งเหตุดีคละเคล้ากันไป ดังนั้นจึงเห็นว่า บางวันเราก็แสนสุขสบาย แต่บางเวลาเราก็แสนจะทุกข์ สัตว์โลกจึงเป็นที่ดูผลของบุญและบาป เป็นเรื่องละเอียดในการให้ผลของกรรม เราไม่ทราบว่าแต่ละชีวิตสะสมเหตุดีและไม่ดีอะไรมาบ้าง แต่ที่แน่ๆคือ เมื่อถึงเวลากรรมหนึ่งสุกงอมพร้อมที่จะให้ผล กรรมนั้นก็ต้องให้ผลอย่างเที่ยงตรง จะหนีไปบนฟากฟ้าหรือใต้มหาสมุทรสุดลึกก็ไม่สามารถที่จะหนีได้พ้น ดังที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงในชาดกต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อชีวิตอย่างยิ่งเมื่อได้ศึกษา หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้longboeng channel ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่บังเกิดจิตศรัทธาจากการฟัง และขอขอบพระคุณที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศลนำพาให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ